ขวางทาง อ่าขณะนี้หลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะเจ็ดนาฬิกา อ่าวันที่ยี่สิบสามฮะไม่โรยครับไม่โรยแล้วไม่ทันแล้วถวายทั้งถุงเลย อ่านี่ลูกศิษย์วัดโอ้อ้าวสาธุ นิมนต์นี่ครับสะขวาครับพวก นิมนต์ทางขวา อ่า นี่ฮะอ่าครูบาไก่สามเณรพราหมณ์นะฮะ เอออ้าว แจกเลยพี่อีกถังนึงฮะมีถังนึงถังใหญ่อยู่ใต้ถุนดาราไปด้วย ใส่รถพวกเราไปเลยกินกัน เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะฮะ วันพฤหัสที่ยี่สิบสามธันวาคม
สวยๆหน่อยถ่ายสวยๆหน่อย
นั่งเลยครับนั่งเลยวางโทรศัพท์เลย มานี่เสวิมานั่งรอกราบเลยนะฮะแต่เช้า
ครับก็กราบสวัสดีนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็
โอ้โหนี่ฮะ
ที่ชวนผู้ใจบุญทั้งหลายครับที่ เดินทางมา ถวาย
ยกสองมือเลยครับมายกสองมือเลย
เช้านี้นะครับก็
อ๋อไม่ได้เก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลยครับเก็บเก็บไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เก็บทั้งกระเป๋าเลยฮะยกแต่น้ำยกแต่น้ำ น้ำเดียวครับไม่ได้ อ้าวซ้อนกันเออไม่ได้นะท่าน เดี๋ยวเป็นอาบัติกับท่านนะครับอ่าสาธุฮะ อ่านี่นะ อ่าจับน้ำสองมือเลยจ้า อ่านี่มาถวายทั้งถุงนั่นแหละครับถวายทั้งกล่องเลยฮะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์จัดการ มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวอ่า
อันนี้ออกครับอันนี้ออกอันนี้ออกครับ
น้ำมะพร้าวที่เก็บไปถวายปู่เอาเอาแยกไว้ข้างในเลยอันนี้
ก็เดี๋ยวรถตามนะ
อันนี้ฮะพระอาทิตย์ทอแสงมาแล้วนะฮะนี่ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่ขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นครับ ครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์เนี่ย เริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะฮะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนมายกนะครับเดี๋ยวมีอาสามายกนะ อ่าวางไว้ริมๆนะครับเอาวางไว้ริมๆเดี๋ยวมีอาสามายกนะครับเอาวางไว้ริมๆนะ อ่าอันนี้เอาเอานมใส่รถเลยครับนม นมยาช่วยใส่รถเลยครับ น้ำเอาวางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีรถมายากับนมใส่รถเลยครับช่วยกันช่วยกันหยิบไปใส่รถได้เลยฮะ อ่าพวงมาลัยช่วยกันใส่รถได้เลยฮะหรือจะกลับไปบูชาที่บ้านก็ได้ เอายกสองมือจ้ะแม่ยกสองมือ ยกสองมือเลย ยกสองมือนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหยิบขึ้นรถเลยฮะ ยกสองมือคอยเลย ยกสองมือคอยเลยนะครับ ยกสองมือจ้ะยกสองมือ จับสองมืออ่าอ่า เดี๋ยวช่วยยกใส่รถเลยครับใส่รถตู้เลยนะ น้ำเอาวางไว้ริมๆนะเดี๋ยวมีคนมาหยิบนะ อ้าวยกเลยครับสองมือยกประเคนด้วยอ้าวประเคนของก่อน อ่าละครับประเคนของก่อนนะฮะ ผมนี่เดินตามหลังเนรเลยนะฮะนี่ตอนนี้ สามเณรเดี๋ยวจะเดินกี่กิโลเลยฮะวันนี้ ไม่รู้นะ สักเก้ากิโลนะไหม เดินแค่เที่ยงนะ
ครับผมในขณะนี้นะครับ
<laughs>
ครับในขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ได้เดินมาถึงหน้าเทศบาลตำบลบ่อนวางแล้วนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่ รอให้การต้อนรับการถวายการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ใน
ตลาดต้องการแล้วก็ต้องใช้เป็นความจำเป็นของชีวิตด้วย
สบคระงับการเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go ชั่วคราว ส่วนผู้ลงทะเบียนในระบบแล้วยังสามารถเดินทางตามแผนที่กำหนดไว้ แต่เพิ่มการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นสองรอบ จากกรณีที่ประเทศไทยระงับการลงทะเบียนเข้าประเทศประเภท Test and Go และ Sandbox ยกเว้นภูเก็ต Sandbox นั้น เป็นการระงับชั่วคราวเท่านั้นเพื่อการป้องกันดูแลความปลอดภัยของทุกคนในประเทศ แพทย์หญิงสุมนีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาป้องกันสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า แม้ประเทศไทยจะออกมาตรการในการเข้าประเทศดังกล่าวแล้วแต่
นะนี่ฮะก็เป็นภาพนะฮะ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลที่เสมอกันนะครับ
ผู้ลงทะเบียนเพื่อเข้าประเทศก่อน
จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
คนยังสามารถเดินทางได้แต่มีการปรับมาตรการเพิ่มคือต้องสามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลาติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคนและต้องตรวจ
ก็มาอำนวยความสะดวกกันฮะนี่
อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอีกช่วงวันที่ห้าถึงหกก่อนจะครบเจ็ดวัน
มา ในขบวนเนี่ยฮะตามหลังกันนะฮะมาช่วยขนสิ่งของต่างๆถ้าสวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ
กับกรมที่ กำหนดเท่านั้น โดยรัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจครั้งที่สองให้
นี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ตามหลังกันมานะฮะ
คนที่เดินทาง ทะเบียน Thailand Pass มาก่อนที่จะมีการประกาศงดนั้นกลุ่มนั้นต้องเข้ามาและได้รับการตรวจ
เดี๋ยวไปดูฮะ ว่าหลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างนะฮะอ้าวรอชมกันก่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหน
อาร์ สองครั้ง ครั้งแรกก็คือตรวจวันแรกนะคะที่มาถึงและครั้งที่สองก็คือตรวจวันที่ห้าวันที่หกซึ่งค่าใช้จ่ายในการตรวจครั้งที่สองเนี่ยรัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจ
นะฮะนี่ หลังจากที่หลายคนเนี่ยนำน้ำดื่มนะฮะ ขนมนมเนยต่างๆมาถวายหลวงตาแล้วนะฮะ
ส่วนมาตรการสำหรับคนในประเทศไทยหากเจ้าหน้าที่รัฐลาไปต่างประเทศยกเว้นสิงคโปร์
นะครับนี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับก็จะมาขับรถตามหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็มาช่วยยกนะฮะขึ้นรถ
หากผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศต้องพิจารณาชะลอหรือยกเลิกการเดินทางที่ไม่จำเป็น
เพื่อที่จะเอาไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับนี่แม่ช่วยกันนะฮะ
โดยเฉพาะประเทศที่มีการระบาดของเชื้อโอมิครอนจำนวนมาก
โอ้โห
ส่งผลให้มีการฉีดวัคซีนตามเพิ่ม
นี่ครับภาพแบบนี้นี่เห็นกันทุกวันฮะสวัสดีครับพี่ นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันนะฮะนี่วันนี้ก็มีเจ้าที่สภ.
ภูมิลำเนาและจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพต้องตรวจ
ศรีประจันนะครับ อ่านี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะคือภาพบรรยากาศที่
ขาไปและขากลับ ทั้งนี้หลังจากมีการยืนยันขอความร่วมมือ
หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านไปแล้วนะฮะสิ่งของต่างก็จะถูก
งานภาครัฐให้เจ้าหน้าที่ work from home ให้มากที่สุดในช่วงแรกเพื่อจำกัดการแพร่ระบาด
วางไว้ นะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็จะมาขนไปนะครับไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆนะฮะ
ประธานเอกชนนายธนาชัยบุตรบุญประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
อ่านี่มีรถหกล้ออีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เพราะว่าหกล้อเนี่ยเป็นของ
แม้การยกเลิกมาตรการ Test and Go ชั่วคราวจะกระทบเศรษฐกิจบ้างแต่เชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นทางเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดในวงกว้างเชื่อว่ารัฐบาลจะไม่มีการล็อกดาวน์
อ่าป๋าสุพร พระใหญ่ภูเก็ต ส่งตรงมาจากภูเก็ตนะฮะตามขบวนมาตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเลยนะฮะเอามาช่วยในขบวน เป็นรถที่ ใช้ขนสิ่งของนะฮะพวกน้ำดื่มต่างๆนะครับ
ขณะที่
ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไปบริจาคตามจุดต่างๆนี่
สอนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
มูลนิธิพระพุทธมิ่งมงคลศรัทธาสี่ห้าและของป๋าสุพร
ทางเข้าราช
พระใหญ่ภูเก็ตก็ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเสมอกันเนี่ยนะฮะขับไปนะครับ
ให้เกิดความเข้าใจ
ตามขบวนเลยนะฮะนี่มายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ
ประกอบการและ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะครับบริเวณวัด สับปะรดเทศนะฮะตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เดี๋ยวเดินเส้นทางนะฮะขึ้นถนนใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางสามชุก อ้าวในเส้นทางใครจะมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นก็ เตรียมตัวเลยนะฮะขณะนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ฟังวิทยุอยู่นะฮะก็ ท่านเดินถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอสามชุก และเดี๋ยวก็มุ่งหน้าเข้าสู่สิงห์บุรีนะฮะมุ่งหน้าไปทางค่ายบางระจันนะครับ อ่าจากสามชุกแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางสิงห์บุรีไปทางค่ายบางระจันนะฮะ เส้นทางใช้เส้นทางนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะผมบิ๊กบังฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนาพุทธนะฮะ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ